นี่ทำเราได้หลอดแล้ว
ครับบอก
สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ
สองแต้มเว้ยมิลาน
สเกลไปแล้ว
พี่เบสดีพี่เบสน้อง เยี่ยมมากเลยลูก
เยี่ยมเยี่ยมพี่เฉิน
สามแต้มพี่บอล
แปด แปด
เดี๋ยวสามแต้มวันนี้หนักไหมวันนี้หนักไหม
หนักครับ
หนักนะ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เห็นผมเห็นได้ดิได้ดิ
เข้าเดี๋ยว
สวัสดีลูก
สวัสดี
ครับ
ตอนนี้ตัวเจน ได้นะ
พี่เดชทำไมโดนไม่แดง
มันแถมผมก่อนครับ
เฮ้ยเฮ้ย เห็นความเร็วไหม
ก็เดี๋ยวนั้นผมกระโดด
ช้างคอนเกรสรีบิว
เนี่ย
พี่เต้เกมนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ ตะคริวขึ้นครับไม่เคยขึ้นมาก่อน
จริงเหรอ
ครับขึ้นสองข้างเลย
เฮ้ยต้องพัฒนาแล้วนะ
อากาศมันปกติก็วิ่งอย่างนี้นะอากาศมันเย็นหรือเปล่าไม่รู้
เกมเป็นไงวันนี้
ก็ครึ่งแรกเราทำได้ดีครับแต่ครึ่งหลัง ก็มาโดนสองลูกก็ลวนบ้าง
โดนลูกกลางกลางหมดเลยนะ
ลูกสเกลเลยลูกแม่งสเกลมาเลย
อะไรวะ
ใช่กับพี่จะเล่นมวยไทยต่อไปนะกับพี่ ใช่
พี่แบงค์
ครับผม
ยิงด้วยวันนี้สวยด้วยนะโอ้โหชิปอย่างสวยเลย
ผมจะจิ้มมาดีพ่อ ดีครับช่วยกันเล่นดีครับวันนี้สู้ครับ
โอ้ครึ่งแรกอ่ะเล่นโคตรเนียนเลย
ใช่ครับ
ฐานเป็นไงบ้าง
ครับ
วันนี้ทีมเราเป็นไงบ้าง
วันนี้ทีมเราครึ่งช่วงแรกทำกันได้ดีครับถึงมันจะตื้อๆเพราะเราห่างสนามกันไปนานนะครับเพราะว่าเราไม่มีบอลถ้วยที่ได้เตะเหมือนกับทีมอื่นๆแต่ว่าเราก็พยายาม กลับมากันได้เลยได้4ประตูในครึ่งแรกแต่พอครึ่งหลังโมเมนตัมเกมมันเปลี่ยนเพราะว่าเราโดนใบแดงด้วยครับแล้วก็เราต้องลงมารับช่วยกันแต่ว่าทุกคนช่วยกันดีครับผมก็ดีใจกับทีมด้วยครับ
3แต้มเนาะ
3แต้มครับพ่อขอบคุณครับ แจกกันไปเริ่มแจกกันไปหมดแล้ว ขอทำเพิ่ม มันมีหลายทุกคนเลย สั่งเสื้อ
ก็เผื่อมาเตะยาวไง มีไซส์ตามที่ได้หรือเปล่า ถูกป่ะสั่งมาเสร็จต้องไปสกรีนหลังสกรีนเสร็จต้องอะไรนะ เซนเตอร์แบ็คจะได้ลงเล่นสักหน่อย
ไอเบสเหรอ
นี่แทนที่จะมิดฟิลด์ VIP จะลงเล่นสักหน่อย
พี่ก้าวเตะบอลเล่น
ยิงด้วยนี่วันนี้
ยิงครับ
เป็นไงบ้างลูกเกมวันนี้เป็นไงบ้าง
ลูกเกมช่วงแรกดีมากครับครึ่งแรกครึ่งหลังแต่ว่าพอโดนใบแดงเป็นจุดเปลี่ยนครับ ทำให้เกมแบบมันรวนครับแล้วเราก็เหนื่อยกว่าเดิม
ครึ่งแรกโค้ชทีมอื่นบอกว่าเราเล่นไม่ใช่ที3นะเราเล่นระดับเลย ครึ่งแรกอ่ะ
ครึ่งแรกเราครองบอลเยอะ ตีให้เขาขึ้นมาไล่ครับ
เล่นอย่างเนียนเลยครึ่งแรก
ใช่ครับ
เล่นเหมือนทีหนึ่งเลย เป็นไงบ้างวันนี้ได้ยิงประตู
ดีใจครับ เปิดมาก็ยิงเลยครับก็ดีใจแล้วได้3แต้มในบ้านครับ
อ๋อ ก็
ทีมเล่นเป็นไงวันนี้
ก็ครึ่งแรกต่อบอลเล่นกันดีครับจบสกอร์ได้ดีทุกคนครับ แล้วพอมาช่วงหลังๆโดนใบแดงนะครับเป็นจุดเปลี่ยนของเกมครับ
ใช่
ก็เลยโดน เขากดนิดหนึ่งครับ แต่ก็ยังต้านไว้ได้ก็ถือว่าดีใจครับเก็บ3แต้มแมตช์แรกด้วยครับ ของเลกนี้ครับ
เยี่ยมเลยเนาะ
ใช่ครับ
ซื้อต่อไปอ้อน
ครับ
เนี่ยยิงด้วยวันนี้ เป็นไหมโอ้โหเลี้ยงอย่างสวยเลยนะเดี๋ยวใส่เพลงมันๆให้เลยนะ
โอเคครับพ่อจัดเลยครับผมครับ
นี่พอใจไหมวันนี้
พอใจครับ
พอใจฟอร์มตัวเองไหม
อ๋อยังครับพี่ยังครับพ่อ
ต้องพัฒนาอีกใช่ไหม
อีกเยอะครับ
อ๋อถ่อมตัวแล้ว
ครับผม ครับ ไม่เอาพี่ถ่อมตัวแล้ว
เพียวดีใจด้วย3แต้มพี่แต้มเพียว สุดยอดเลยนะ
เย็ดแม่ดีนะกูได้เซฟลูกนั้น
ครับเป็นไงบ้างวันนี้ตั้งใจยิงตั้งแต่ลิกเตอร์บอกว่าพี่เพชรจะยิงวันนี้
ใช่ครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ได้3แต้มในบ้านเล็ก2ครับก็ถือว่าเด็กๆช่วยกันเล่นได้ดีครับเรามีแต่คนไทยหมดแล้วก็เดโก้ย้ายไปแล้วแต่เราก็เล่นกันได้
ลูกเกมเป็นไงพี่
ลูกเกมก็ครึ่งแรก เราเล่นกันดีครับเด็กเด็กพวกเรากล้าเล่นกล้าแกะแล้วมันก็ได้4ลูกแต่ครึ่งหลังเรา
โมเมนตัมเปลี่ยนนะพ่อแล้วก็ได้โดนแดงคงเดชโดนแดงก็เลยเหนื่อยหน่อยต้องเปลี่ยนผมออกครับแล้วก็เอาเกมรับลงไปช่วยดีกว่า
ได้ประสบการณ์
ก็เหนื่อย
มีอะไรเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับลูกเกมวันนี้ทำให้ได้ประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมคุยบอกน้องๆ
สมาธิครับเหมือนที่เซอร์เขาบอกเราแบบพอบอลนำเยอะๆบางทีประมาทเนาะประมาทก็ทำให้เหนื่อยโดนแดงอีกเงี้ยเขาก็โถมแล้วก็ลูกที่เราเสียส่วนใหญ่เราเสียลูก set play หมดเลยครับก็ต้องกลับไปแก้ไปซ้อมกัน ไม่ให้เสียอีก
อ๋อดีใจกับพี่เพชรด้วยยิงได้ลูกนึงด้วยตั้งใจตั้งแต่ก่อนเกมเลยเนาะ
ใช่ครับ
สุดยอดพี่เพชร
บอกลิเตอร์ว่ายิงครับ
สู้ๆ
ขอบคุณครับ
The Richter.